Come now. Surely you can be friends.
มาถึงก็จัดเลยอ่ะขายในราคาแค่ 90 บาทเท่านั้นนะครับผม โอ้โห เป็นแบบไม่ทันตั้งตัวเลย เปิดคือว่าเปิดเขาเรียกว่าอะไร Steam ไปเจอ โอ้โหแบบผมนี่รีบแคะกระปุกเอาตังค์ <laughs> รีบแคะกระปุกเอาตังค์มาซื้อเลยครับ ตอนแรกราคาปกติมา 300 ซื้อมา 90 นี่ถือว่าโคตร double คุ้ม คุ้มมาหลายรอบแล้วครับ ตอนนั้นก็ GTA IV ครับ ซื้อมาโคตรคุ้มเลย 80 บาท คนเลยจะโชคดีขนาดนี้นะ ยังเล่นไม่เป็นเลยครับ คือเพิ่งโหลดใน Steam มานะยังเล่นไม่เป็นเลย ก็เล่นมั่วๆไปก่อน โอเคครับ อันนี้อะไรก็ช่างมันครับ มีให้ปล้นนะ คือว่าจะมาปล้นแบบเอาแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน นี่คือหัวกะโหลกนี่คือระดับใช่ไหมระดับความยากไหมอยากปล้นธนาคาร แบงค์ โอเค ไปตรงนี้เลย ไม่ต้องพูดมาก ครับ เราไม่เรื่องมาก รอแป๊บหนึ่ง ระบบยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเลย ชวนแม่งใครก็ไม่มีใครมาเล่นด้วย เป็นคนเพื่อนไม่ครบ <laughs> ดนตรีมึงแบบ อุ๊ย นี่ครับ โอ้ยแหลกนี่คือคนที่แบบกำลังเข้ามาข้างในนะ เข้ามาข้างใน กด ready รอเลย โอเค เริ่มเลย ไม่ต้องพูดมาก หยุดบ่นได้ไหมลุง ลุงนี่แม่งก็บ่นจัง โอเค มาแล้วครับ แจ็คเก็ต เชน อ๋อ เรามีกัน 4 คน อ๋อ นี่ครับคน สวัสดี ว่าไงอาร์ม เอ้ย ผู้ชายวะ เอ้ย คนไทยปะวะ เราจะมาปล้นธนาคารกันนะครับ เราไปกับฝั่ง ไปกับเพื่อนเราดีกว่า อาร์ม เรามานี่ดีกว่าเพื่อน แชทกดอะไรวะ ช่างมัน คือ เฮ้ย เปิดตรงนี้ let's go let's go กดอะไรวะ กดอะไรอ่ะ เฮ้ย เมาก็ไร เฮ้ย รอกูด้วย ใส่หน้ากาก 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 โอเคครับ ไปครับ ไปครับ เฮ้ย เพื่อน ติด C4 ได้ไหม ไม่ได้ ผมขอเจาะแป๊บ เปิด เสียงสัญญาณมันดังแล้วเว้ย ต้องรอเงียบๆต้องรอเงียบๆคือมึงไม่รอกูเลย นี่คือทำอะไรอ่ะ โอเค เปิดประตูไปเรียบร้อย เอ้าใครไม่เข้ามา อ๋อ หันซ้ายหันขวามีใครไหม ขอขโมยอันนี้ก่อนครับ เอ้า หยิบตรงนี้ก่อน โอเค จ่อไว้นะเพื่อน โอเค โอเค ทางนี้ ทางนี้ คือตอนนี้คนเอาแบบคนนอนมาแล้ว เก็บ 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 ได้ตังค์มา เงิน เงิน เอาเงินมาค่า ต้องรอมันแกะตู้เซฟครับ ตู้เซฟนี่มีเงินแน่นอน เฝ้าไว้ เฝ้าไว้ เดี๋ยว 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 กล้อง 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 เก็บกล้อง เก็บกล้อง กล้อง เดี๋ยวมันถ่ายติดหน้าเรา เฮ้ย มันพัง มันพัง restart เครื่องก่อน เครื่องแม่งพังครับ เร็วๆสิวะ โอเค จัดไป ขอลดเสียงแป๊บนึง ดูเสียงมันจะดังมาก โอเค มา ด้านนี้อะ ด้านนี้ก็ เอ้ย อันนี้เจาะบอกใช้กี่นาทีครับ น่าจะนานนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โอ้โห มึง ร้อยกว่าวิ โอ้โห นานไป นานไป เพื่อนเราไปไหนตอนไหนแล้ว เรายังไม่ได้ไปไหนเลย รถตำรวจอยู่ด้านหน้า โอ้ย โดนยิง เอ้ย นี่คือตายใช่ไหมอ๋อ ตาย โอเค ตาย ตาย อ่ะ ทางนี้น่าจะมีอะไรให้เราเก็บมั้งครับ แต่เราต้องรอตรงนี้อย่างเดียว ตรงนี้มันให้เพื่อนเราไปนี่ก่อน แล้วเรารอตรงนี้กัน อ้าว ตรงนี้เปิดได้แล้วครับ แล้วแกะตังเอาออกตังออกมายังไงนะฮะ ฮะ คือ <laughs> เล่นไม่เป็นเลยนะครับ อันนี้เหลือ150กว่าวิ โอ้โห โดนตีมึง กูหยิบตังในนี้ได้ไหมเนี่ย ยิง ยิง มันจะมาจากไหน มันจะมาจากไหน เอ้ย โจ โจ แม่ง เฮ้ย เดี๋ยว เอาพวกเรานี่มา ว่าไม่ใช่พวกเราแล้ว ตาย ตาย แอบ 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 ยิง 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 โอเค มึงโดนตีมึงเนี่ย เดี๋ยวมันพัง มันพัง ขอซ่อมแป๊บเพื่อน คอยไอ้นี่กูไว้ด้วย เร็วๆสิวะ โอเค แอบก่อน แอบก่อน มึงอะไร มึงอะไรฮะ มึงอะไร โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 กูจะตาย กูจะตาย <laughs> อะไรมีปัญหาอะไรกับกูฮะ อะไรครับ ตายไปซะโหขนาดมันโอ้ยเดี๋ยวโคตรมาเยอะเลย มาเยอะเกินเลย ตำรวจเป็น10แม่งสู้คนแค่นี้ไม่ได้วะ ฮะ เมื่อกี้เหมือนจะหยิบเงินได้นะครับผม ดูนี่เสร็จยังวะใกล้แล้วใกล้แล้ว มึงอะไรมึงอะไร อย่ามาห้าวแถวนี้ โอ้ยนี่มันน่าจะเป็นเซฟใหญ่นะน่าจะมีเงินมหาศาลเลยทีเดียว ปล้นครั้งนี้เราต้องปล้นให้ได้นะ มึงอะไร <laughs> เสร็จยังเสร็จยัง เร็วๆสิวะ เหลือประมาณ30กว่าวินะครับผม แม่งแบบสมจริงมากเลยแบบรายละเอียดเนี่ย ประมาณว่าเหมือนมาปล้นจริงๆนะ แนะนำไม่ให้ทำตามนะครับ <laughs> ใครบ้าไปปล้นธนาคาร เร็ว10 วิเท่านั้นโอเคโอเคเร็วๆอย่ามันหลอยหลัง รอครับรอ โอเค โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว4 3 2 1จัดไป โอเค เปิดไงวะเปิดไงวะ เอา ฮะ อะไร fail อะไรอะ เฮ้ยนี่คือเล่นอย่าให้กู fail ตลอดใช่ไหม <laughs> เล่นเกมอะไรก็ fail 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 ไปหมดแม่งเอ้ยชีวิตเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมข้างหน้าจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยโอเคสำหรับวันนี้รายการ SUNFESOVERLOAD ขอไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ